ดินนี่รอเคทเคดถึงนึกถึงซาเลสกลโลนี่นะ,ป,ะปัตตบีรอเชร์เรนเราไปมาวะตอนนี้เธอคิดว่าใครจะสามารถช่วยเราได้บ้างตอนนี้สุรากาคู่ชัยมาเธอสุรากาเนเคดสุรากาเทนนะว่าใครประตูโลกจะสามารถนายเนยช่วย กูนีดาเรางาโดโกได้บ้างย่าไในเมเลตอนนี้เธอคิดว่าใครจะสามารถช่วยเราได้บ้างคูชัมมาปูตูการ์ย่งาโดโกกูนีในเมโลเนนเทนเล่ีินยามเคสุราเทเนโลไดเบียบาเดฉันก็นึกถึงแม่คนเดียวล่ะฉันก็สุรางาเล่าโดอโลไเบียบาเนึกถึงสุรากะตุยมีเดเซนซามีเร หมายยามี e, e be, ่เลยปะเนาะแม่ဆ ja ိုတာကအမေခွန်တေယောလာဆိုတာကတယောက်ထဲပဲလို့ပြောတာပါฉันก็นึกถึงแม่คนเดียวล่ะงาတော့อမေကိုပဲတွေးမိတယ်လို့อธิบายရပါတယ်นึกถึงลูกๆด้วยนะก่อนที่จะตัดสินใจยารักนึกถึงโสรากาสร้างราตรต้วยด้อราอ่တ်หมายยาราปะเนาะลูกๆဆိုတာကคလေးดิต้วยนะဆိုတာကยอပဲ อดว่าลูเด,ดเบียบาเดก่อนที่จะสุรากามาเล็งตัดเสินใจทรงเพียเชชาราบายาลาังสุรากากว่าเชนะายาตะลงในตองเหงเลยยาบาดเดนึกถึงลูลูด้วยนะก่อนที่จะตัดเสินใจยาลาังกว่าเชนบูมาทรงเพียเขงคลีเดดดว่าเซนซาบาคลีดีไม่ยาบาคลีดีดตัวุ่ยโดบีบาลุปโยลาบาไม่ได้เจอกันนานเลยนะแค่ถึงจ้างไม่ได้สุรากา ไม่ยาบูเจอกันสุรากาตุยจารีนานเลยนั้นสุรากาจาราบิเนะไม่ได้เจอกันนานเลยนั้นสุรามตุยยาราจาบิเนะคิดถึงจางสุรากาตริยาไ่ดาลูเปยวราบาทีนียมาคิคถึงสุรากาตริยาราบาคคดถึงรสชาติอาหารฝีมือคนใาย่ิคถึงสุรากาตริยาดาลลวนารสชาติสุรากาอายาดาลเปียวระบาอาหารสุรากา ซาซาบอะเนาะฝีมือสุรากันละเอียบเปียวราบะคนยายสุรากาอัพาะเค็ถินรสชาอาหารฝีมือคนยาย่อัพพะยเห็นชันละเอีกุลอนเดตดิยาเย่เลือกเปียวราบะฉันระลึกถึงเวลาที่อยู่กับพ่อแม่มากเลยฉันสุรากางะระลึกถึงสุรากะและสุดันดาราเอามีมายาระบะเวลาสุรากะเฉงเปียวราบะอยู่กับพ่อแม่สุรากะ พเพเมเรเนนีเรเชวบอนเนาะเวลาที่อยู่กับพ่อแม่สุรากะเพเมเรเนนิกเรเชงลูปิโอลาบามากเลยสุรากะยันเบลูปิโอลาบาฉันระลึกถึงเวลาที่อยู่กับพ่อแม่มากเลยเพเมโรนเนดูตูชีเกเรเชนีโก็ยันล้วนสุดดันดันแอเอามีดดันตันแอลูปิโอลาบาบางคนอาจมีความสามารถในการระลึกชาติ บางคนสุรากะตะโชลูลูรีလို့ပြောတာပါအတ္မီဆိုတာကရှိတတ်တယ်ความสามารถဆိုတာကစွမ်းရည်ကိုပြောတာပါနိုင်간ရလึกຊາດສຸລາກະအတိတ်ဘဝတွေကိုပြန်အမှတ်ရတယ်လို့ပြောတာပါบางคนอัตมีความสามารถในการระลึกชาติตะโชลูลูรีကအတိတ်ဘဝတွေကိုပြန်အမှတ်ရနိုင်တဲ့စွမ်းရည်ရှိတတ်ကြတယ်အလုံးကိုချုပ်ပြီးတော့ပြန်ပြောင်းရနိုင်တော့ ਪਰ မဥုံဆုံးတုံးထားတဲ့คิดဆိုတဲ့စကလုံးလေးက tenna ten see peida aloe che ni de ma tong ba de kit thung so da ka do luan ne thari ya de so de che ni de ma tong ba de nit thung so de sakalong go do sait the ma paw la da a chang ya ta khu khu kai sa ta khu khu go pyan sin sa lo ya da twi taw peida aloe che ni de ma nit thung go tong ba de the luk thung so de sakalong go do kala anae nge we kwa de a chang ya ri a tei a chang ya ri go luan sut tan ta de niya ma tong ba de ระลึกชาติสุราก็တော့อิญบวชอฏิบวชก็อาจารย์ญาติကိုเปลี่ยนแล้วမှမိได้เนี่ยมาต้องมาเด้